เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลขขายครับคันนี้ Toyota สามห่วง รถปี 95 เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับสีสวยเดิมๆบางๆเงางามรอบคัน เกียร์ออโต้ใช้ได้ครบปกติกระจกปรับไฟฟ้าครับหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บาน เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นสมบูรณ์ครบๆเลยเบาะผ้าเดิมไม่ขาดแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเช่นกันค่ะหน้าบางๆ body ดีไม่มีชนหนัก สวยๆครับพร้อมไปใช้ต่อได้เลยถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย รถปี 95 ครับราคาเปิดมาที่ 45,000 บาทพร้อมใช้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของได้ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ